ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูเหตุการณ์คนร้ายขโมยตัดสายเคเบิลที่บริเวณสะพานเมตตาข้ามคลองภูมินาถดำริหรือว่าคลองระบายน้ำรอหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่แถวแถวคิวรถตู้ตลาดเกษตรหาดใหญ่ในนั่นแหละครับโดยคนร้ายซึ่งเป็นชายและหญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีและน่าจะเป็นผัวเมียกันครับได้วิ่งหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดครับทิ้งไว้เพียงสายเคเบิลความยาวประมาณ ห้าสิบ เมตรที่ใช้เชือกผูกลากขึ้นมาจากคลองรอหนึ่งนำมากองไว้บริเวณริมชายป่าเพื่อเตรียมตัดเป็นท่อนและเผาเอาลวดทองแดงไปขายนะครับจากการตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุก็คาดว่าสายเคเบิลที่คนร้ายทิ้งไว้น่าจะลงไปตัดมาจากในคลองซึ่งมีสายเคเบิลหลายสายห้อยลงไปในน้ำและใช้เชือกลากขึ้นมาจากการสอบถามหัวหน้าคนงานสร้างคลองรอหนึ่งครับบอกว่าคนร้ายเป็นชายและหญิงสวมชุดกีฬาเหมือนกับมาออกกำลังกายทั่วไปนั่นแหละครับฝ่ายชายใช้เชือกดึงสายเคเบิลขึ้นจากคลองส่วนฝ่ายหญิงก็ยืนอยู่ลาดเลาอยู่บนสะพานนะครับซึ่งคนงานก่อสร้างที่อยู่ในแคมป์ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรเห็นผิดสังเกตจึงได้แจ้งตนแต่พอมาถึงทั้งสองคนได้วิ่งข้ามถนนไปทันทีครับพร้อมกับทิ้งสายเคเบิลไว้ในบริเวณป่านะครับจึงรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ เบื้องต้นก็ตำรวจได้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับและจะประสานตำรวจชุดสืบสวนติดตามหาเบาะแสคนร้ายทั้งสองคนรวมทั้งประสานบริษัทเจ้าของสายเคเบิลครับให้มาตรวจสอบแจ้งความเอาผิดต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหัวหน้าคนงานครับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังครับ
พี่เห็น
ก็ พนักงานของผมไปแจ้งผมว่าดูเหมือนลักษณะมีการขโมยเหล็กสาวของอยู่ตรงนี้หัวมุมเนี้ย เขาเลยไปแจ้งผม ผมก็บึ่งรถออกมาก็ต้องรอคนงานอีกเขากลัวเหมือนกัน รอคนงานสองคนเพราะมาคนเดียวก็กลัวเขาสวนกลับอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ทัน แต่เห็นเขาสาวสาวเหมือนเหมือนสาวเหล็กเนี่ยครับ แล้วเราก็วิ่งมาดูเพราะเหล็กผมหายทุกวัน ทำของของบริษัทหายทุกวันครับ ส่วนมากจะขึ้นไปรูโน้นอ่ะส่วนมากนะครับ
แล้วก็มามาเห็นอะไร
ก็มา พอเห็นแล้วก็เขาก็ คนร้ายก็ข้ามถนนไปเลยผมก็ไม่กล้าวิ่งตามเหมือนกันนะครับ
คนร้ายเป็นผู้หญิงผู้ชายพี่
ผู้ชายสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ ไอ้ผู้หญิงน่ะประมาณร้อย ไม่เกินร้อยสี่สิบห้า ใส่ชุดวอร์มสีดำกีฬาเหมือนมาวิ่งจ็อกกิ้งครับผู้หญิงแต่ผู้ชายถอดเสื้อวิ่งเลยแต่กางเกงขาสั้น ข้ามไปช่วงไอ้นั่นนะครับบ่อบำบัด ของโรงนั่นนะครับแล้วก็ได้ให้ คนงานเช็คดูว่าเหล็กเราอยู่ตรงไหนมั่งนึกว่าเขาไปซ่อนไว้ก็เลยเห็นสายเคเบิลนะครับ ก็เลยเครื่องแพสูบน้ำต่างๆนะครับอะไรที่มันเอาได้เอาหมดครับ เราก็จะบอกโอ้เราบอก ยอมรับนะครับ
แต่คนร้ายนี่ก็เก่งนะเรามันจ้องให้หลับพอหมดเคอร์หมด
จ้องจ้องครับจับเวลาจับเวลาเลย
อ๋อพอหมด
ดูพฤติกรรมเราด้วย
อ๋อพอหมดเคอร์ฟิวแล้วก็
ครับพอหมดเคอร์ฟิว แต่ช่วงช่วง สมมติผมเลิกงานสองทุ่มเนี่ย ก่อนเคอร์ฟิวมันก็จะลงมาแล้ว สามสิบนาทีมันก็ทัน ยิ่งเที่ยงเนี่ยก็นั่นแหละ ที่สี่มันหมดเคอร์ฟิวมันก็มาแล้ว
อ๋อพอหมดเคอร์ฟิวมันมาเลย
อ่าครับอย่างคนงานพักเที่ยงเนี่ย
ครับ
เที่ยงปุ๊บเนี่ยมันจะรอตรงนั้นเลยแล้วมันก็มามาเอาเลยคนงานเนี่ยพักเที่ยงขึ้นมากินข้าวเนี่ยของยังหายเลยครับ ขนาดนั้นแล้วไม่ไหวจริงครับบริษัท แทบจะไม่เหลืออะไรนะครับตอนนี้
นี่ครับ ครั้งนี้โชคยังเข้าข้างโจรสองผัวเมียนี้นะครับ แต่ว่าคงไม่รอดไปได้ทุกครั้งแหละครับ เลิกเถอะครับ เดี๋ยวถูกจับกุมขึ้นมาเนี่ย ครอบครัวจะเดือดร้อนไปมากกว่านี้ครับ